ສະບາຍດີເນາະ พี่น้องทางเพจเฟซบุ๊กเฮาเนาะ มื้อนี้ข้าพเจ้าช่างชายเนาะ สิพาไปเบิ่งรถไถ iseki ที่ว่าลูกค้าทางแฟนเพจเฮานี่ล่ะ เพิ่นหั้นนะให้มาติดตั้งผานดันหน้า แล้วก็สิเฮ็ดผานไถแน่เนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ พี่น้องเฮาเนาะ นี่เลยเนาะ พี่น้องเฮา รถไถ iseki คันนี้ 17 แฮง 17 แฮงม้า เจ้าของเพิ่นน่ะนะ เป็นแฟนเพจเฮานี่แหละ เพิ่นอยากให้ติดตั้งผานดันหน้าเนาะ ผานดันหน้าใส่นี้เนาะ แล้วก็เฮ็ดอันผานไถเนาะ ใส่นี่ ผานไถใส่บ่อนนี้ เพิ่นมีโรตารี่แล้ว โรตารี่เนาะ เพิ่นซื้อมาก็ได้ติดโรตารี่เนาะ บ่มีผานไถ และอยากเฮ็ดผานดันหน้าใส่ เพิ่นกะเห็นทางเฮาดัดแปลงรถไถเนาะ เพิ่นก็เลยสนใจว่าอยากเอามาเฮ็ดผานดันหน้าใส่นี้ เพิ่นก็ได้ซื้อเครื่องมาให้เบิดละ เครื่องกะตามที่สั่งเพิ่นนั่นละ บอกเพิ่น เพิ่นก็ซื้อมา มีผานดันหน้า แล้วก็ใบมีดเนาะ เพิ่นสั่งของคูโบต้าเลย แล้วก็กระบอกไฮดรอลิกเนาะ กระบอกไฮดรอลิกของคูโบต้าเลย เพิ่นสั่งมาให้ แล้วก็อยู่ในนี่ก็มีอะนะ คอนโทรลวาล์ว เดี๋ยวแกะพี่น้องเฮาเบิ่ง ให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อนเนาะ เพิ่นก็สั่งมาหลายเดือนละ หาก็ได้เครื่องมาครบว่าซั่น แต่ว่าก็ยังบ่ครบดอก ผานไถก็สิได้ คันซื้อมือสองบ่มีก็สิได้เฮ็ดเอา ผานไถก็ได้ มีมานำศูนย์คูโบต้าก็เพิ่นให้แป๊บมาเนาะ ให้แป๊บ มีคอนโทรลแกนเดียว คอนโทรลแกนเดียว ซื้อจากศูนย์คูโบต้าเนาะ แต่ว่าเป็นจั่งใดคือมีแต่สองฮู ก็ยังบ่เข้าใจว่าติดตั้งจั่งใดเนาะ ແລ້ວກະໂຕນີ້ຄືຊິແມ່ນອັນໂຕໃສ່ຫຍັງ ຄັນໂຍກບໍ ຍັງບໍ່ຮູ້ເທື່อເนาะ ມີຫຼາຍຢ່າງເຂົາໃຫ້ມາ ມີນັອດແດ່ ມີໜ້າແປນຕ່າງໆ ທີ່ວ່າມາເສີມ ຈະມີຂໍ້ຕໍ່ເນາະ ຂໍ້ຕໍ່ ມີທໍ່ນ້ຳມັນອີກ. ແຕ່ວ່າກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ໃຊ້ເບິດດອກ ຄືຊິເອົາມາໃຫ້ຊື່ໆ ເພິ່ນກໍໄດ້. ພີ່ນ້ອງເຮົາເບິ່ງນຳກັນ ຕິດຕາມໄປນຳກັນເດີ.